บอกหน่อยว่าฉันต้องพยายามอีกนานแค่ไหน เต็มหมดเลยจนถึงคำว่านาน แล้วก็ค่อยร้องคำว่าแค่ไหนเป็นเสียงหลบ แต่ทีนี้ครับคำว่านานเราสามารถเป็นเสียงหลบได้เช่นกันนะ ลองฟังดูนะครับ อันนี้นะ บอกหน่อยว่าฉันต้องพยายามอีกนานแค่ไหน เพราะฉะนั้นลองเลือกดูนะว่าจะหลบที่คำว่าแค่ไหน หรือว่าคำว่านานแค่ไหนนะครับ อันต่อไปยากขึ้นเพราะจะมีการสลับ ที่จะทำลายกำแพงหัวใจ เต็มเต็มลบลบเต็มเต็มลบลบลองดูนะครับ ลองทำดูนะ ฟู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 วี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 ก็ได้นะครับ บอกให้รู้ ให้รู้สังเกตไหมว่าเป็นเสียงอะไร เป็นเสียงหลบต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นลองฟังนะ บอกให้รู้ต้องลองฝึกนะครับ อย่าปล่อยให้ฉันคิดวกวนแอบไปฝันอยู่ข้างบน หาทางที่ลงไม่เจอ นี่เป็นเสียงพูดหมดแล้วนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นความสำคัญของเพลงนี้จะทำให้เพราะขึ้นหนึ่งจะต้องมี 3 เสียงอย่างที่บอกไป ต่ำกลางสูงเอาให้เชื่อมกันให้ได้ จะเชื่อมแบบไหนจะเหมือนต้นฉบับหรือไม่เหมือนไม่เป็นไรนะ เอาให้ smooth แล้วฟังดูดีที่สุดเลยนะครับหวังว่าเทคนิคนี้นะครับจะช่วยทุกคนร้องเพลงนี้ได้เพราะขึ้นครับ และใครก็ตามที่อยากเรียนร้องเพลงด้วยวิธีที่ง่ายสนุกแล้วก็ได้ผลครับ ก็สามารถติดต่อร้องเพลง .com มาได้ตลอดเลยนะครับ สามารถ DM มาก็ได้หรือว่าคลิกลิงก์ที่ bio นะครับ วันนี้ครูฟิล์มขอลาไปก่อนไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ